ประเทศไทยเตรียมจัดการประชุมอาเซียน Physical Activity Hub Site Meeting ภายใต้งาน Southeast Asia Physical Activity Conference 2025 หรือ SEAPAC 2025 ซึ่งเป็นเวทีสัมมนา ด้านกิจกรรมทางกายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปี 2025 โดยความร่วมมือจากศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยหรือ TPAC สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วมรองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกล่าวว่า ถือเป็นครั้งแรกของการรวมพลังภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างโอกาส การมีกิจกรรมทางกายของประชากรทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม
คำว่า Hub เนี่ยอาจจะเป็นศูนย์รวมความร่วมมือนะฮะก็คือเราจะมีทั้งอันที่หนึ่งเลยก็คือ นักวิชาการและคนทำงานที่จะเชื่อมต่อกัน ต่อไปนี้คนที่มาประชุมไม่ได้มาแค่ 3 วันนะแต่ว่าจะเป็นการเชื่อมกันในระยะยาวนะมี hub นี้ก็คือเชื่อมคนที่ 2 ก็คือเชื่อมข้อมูล นะฮะมีงานวิจัยฐานข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ พอมีคนพร้อมข้อมูลพร้อมงานวิชาการพร้อมมันก็จะเกิดงานนะเชื่อมงาน แล้วก็เช่น WHO เองเนี่ยเขาก็จะมองภาพใหญ่ว่าภูมิภาคนี้มีความร่วมมืออย่างนี้ทำอะไรจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเห็นว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น ประเทศข้างเคียงมีอะไรขึ้น แต่อย่างน้อยความร่วมมือนี่แหละ นะมันจะเป็นจุดเริ่มต้น
สำหรับงาน SEAPAC 2025 สัมมนากิจกรรมทางกายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดขึ้นระหว่าง 5-7 พฤศจิกายน 2568 นี้ ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์